สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้นะคะเราจะมาพบกับเกษตรกรที่บอกไว้ก่อนเลยว่าเขารู้จักเราจากการตามหากระสอบปุ๋ยค่ะ อ่าแน่สงสัยแล้วใช่ไหมคะว่าจะเป็นยังไงค่ะเราต้องไปฟังจากปากเขาค่ะว่ากระสอบปุ๋ยยูโอนิกของเราเนี่ยพามาเจอกับเขาได้ยังไงไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่ตอนนี้เราก็มาพบกับเจ้าของสวนที่เราตามหาแล้วนะคะก่อนอื่นอยากจะให้แนะนำตัวก่อนค่ะ
ค่ะ อ่าแนะนำตัวสั้นๆนะคะ
ค่ะ
อ่าคุณครูเก๋ค่ะ
ค่ะ
ครูเก๋
เป็นครูด้วย
เป็นคุณครูค่ะ
ค่ะแล้วก็ทำสวนทุเรียนด้วย
ใช่ค่ะ
ค่ะ วันนี้ที่เรามาติดตามสวนนี้นะคะเพราะว่ามีไฮไลท์เลยว่า ครูเก๋ไปเจอกระสอบปุ๋ยยูนิไลท์
ค่ะ
แล้วก็เอามาใช้ในสวน
ค่ะ
จนปัจจุบันนี่คือแบบนี้เลย
ใช่แล้วค่ะ
สวยทุกต้นเลย
ค่ะ
ไอ้ว่าที่กระสอบปุ๋ยที่ไปเจอเนี่ยค่ะมันไปเจอที่ไหนคะ
คือว่าครูจะต้องมีการเดินทางผ่านสวนแปลงหนึ่งที่ครูแอบมองอยู่ตลอดนะคะ
ค่ะ
เห็นการเปลี่ยนแปลงของสวนแปลงนี้อยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
ในช่วงสองปีหลังที่ครูไปกลับเพราะครูมีสวนอีกแปลงอยู่ที่อำเภอพะโต๊ะ
อ๋อ
คราวนี้มันมันสวยขึ้นสวยขึ้นอ่ะแปลงนี้ที่ครูผ่าน ครูก็เลยใช้วิธีการแบบ แอบเข้าไปในสวน
ไปเจออะไรคะ
ไปเจอกระสอบปุ๋ย
กระสอบปุ๋ย
กระสอบปุ๋ยละเผอิญว่าวันนั้นเนี่ยเจ้าของสวนเขาก็อยู่ในสวนพอดี
อืม
เราก็เลยแก้เก้อ
ค่ะ
ด้วยการแบบไปคุยด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะจากแอบๆอะค่ะ
อ๋อ
คราวนี้ก็เปิดเผยตัว เขาก็แนะนำว่าเขาใช้ปุ๋ยตัวนี้ แล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของยูนิไลฟ์
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งแนะนำให้ไปบ้านของพี่อัดอะค่ะ
ค่ะก็คือศูนย์หาดยาย
ศูนย์หัดยาครูก็ไม่รอช้าค่ะ
ค่ะ
ครูก็ไปเลย เริ่มต้นก็ได้รับการแนะนำอะนะคะ จากจากน้องแอฟอ่าที่ศูนย์นะคะเขาก็แนะนำว่าควรจะทำยังไงใช้ตัวไหนบ้างอะไรประมาณนี้
ค่ะ อืม
ก็เริ่มต้นด้วยการฉีดดินอะไรอย่างเงี้ยนะคือเขามาดูสภาพทุเรียนครูก่อน
อ๋อ
เราจะเอาเลยไม่ให้ เราจะอะไรเลยไม่ให้ เดี๋ยวขอมาดูก่อน ขอมาสัมผัสราก
เนี่ย
ขอมาดูดิน ขอมาดูต้นดูใบก่อนแล้วกัน เขาก็บอกว่าของคุณครูน่าจะต้องเริ่มต้นด้วยการฉีดดิน
ฉีดดิน
เพื่อให้รากออกมา
อืมเขา
ตอนแรกครูจะเอาปุ๋ยเลยแหละ ครูบอกครูจะใส่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาบอก
อยากจะใช้ตัวนี้
ยัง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 
อยาก <laughs> ที่ร้านเบรกไว้
เบรกไว้ก่อนยังยังยัง
มันต้องเป็นไปตามขั้นตอนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะค่ะค่ะ
<laughs> ก็ได้ชุดเขาเรียกว่าผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับช่วยเรื่องของการสร้างรากมาก็คือยูโอนิกนีโอไฟ
ค่ะใช่ประมาณสักสองอาทิตย์ค่ะสองอาทิตย์ครูก็เห็นผลแล้วนะ
ค่ะ สองอาทิตย์ อ๋อแล้วสิ่งที่เราเห็นคืออะไรคะ
สิ่งที่เราเห็นหรอ ก็น่าจะเริ่มจาก ยอดไหมอ่ายอดค่ะ มันเริ่ม แทงออกมาขนาดยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะใช่ไหมก็เริ่มเริ่มเริ่มแทงออกมา
ยอดทุเรียนแทงออกมา แค่เรียกรากเนี่ยนะ
ใช่ค่ะใช่
เรียกรากแต่ยอดมาเลย
ใช่ค่ะ ใช่ใช่แล้วมันมีต้นที่ขี้เหร่อยู่มากๆ ของแปลงนี้ก็มีปุ๊บเอ้ยมันเห็นการเปลี่ยนแปลงค่ะ
อ่า
พอหลังจากครบกำหนดเวลานะคะ ครูก็ไปเอาปุ๋ยมาใส่ใส่ปุ๋ยแล้วตอนนั้นของครูมันจะโดนเกี่ยวกับเรื่องเพลี้ย
ค่ะ ค่ะ อืม
เขาก็จัดยาเรื่องเพลี้ยอะไรมาให้ครูให้ครูด้วย
ค่ะ
คือยูนิไลท์ครูได้ครบหมดเลย
ค่ะ
ทั้งตัวบำรุงทั้งศัตรูพืชคือไปที่เดียวได้จบ
ไปที่เดียวจบ
อาจจะเห็นว่าทุเรียนของครูนี่มันจะไม่เสมอนะคะ มันมีสองรุ่นก็คือก็คือรุ่นเนี้ย จะเป็นลักษณะของสี่ปีนะคะ
อืมนี่สี่ปี
เป็นใช่ครูปลูกทุเรียนบ้าน
ค่ะ
แล้วก็เอากิ่งพันธุ์มาทาบนะคะ
ค่ะ
ส่วนตรงกลางที่จะเห็นอีกขนาดหนึ่งตรงนี้ของครูเนี่ยครูจะใช้ทุเรียนกิ่งพันธุ์เลยก็ประมาณสองปีอะนะคะ
ค่ะ อืม
ครูใช้สูตรสิบแปดอะเห็นการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
ต้นมันขยาย
อืม
คือปกติทุเรียนครูข้างล่างมันจะเป็น
ค่ะ
ทุเรียนบ้าน แล้วก็อันนี้มาทาบใช่ไหมคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อก่อนลำต้นมันจะค่อนข้างจะจะเล็กๆเกร็นๆอะพอโดนสูตรสิบแปดเข้าไปมันขยายมันบิดเนี่ย
ค่ะ อืมนี่นะคะสังเกตช่วงรอยต่อ
มันแตกมันขยายมันโตขึ้นแบบแบบผิดตาเลยค่ะเนี่ยคือคือต้นที่เห็นการเปลี่ยนแปลง
ค่ะตอนนี้ก็เห็นชัดเลยนะคะ มีมีรอยของการเขาเรียกว่าเปลือกมันขยายค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ไม่ได้มีไฮไลท์ตรงนี้ตรงส่วนเดียว มีเรื่องใบเรื่องยอดสวยมากไปดูกันค่ะ
ใช่ ใบค่ะใบใบครูอยากจะให้ไปดู
อ๋อ
สวยไหมคะเนี่ยคือมันคือยอดมันต่อมาเลยอะพออันนี้มาปุ๊บเนี่ยออกมาเลยแล้วมันออกมาแบบเป็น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 ชุดเลยอะใบแค่เพลาดไม่ทันแก่อันนี้ก็ต่อออกมาแล้วอะค่ะ
อ๋ อ เขาเรียกว่าคือพอใบใบอ่อนชุดที่หนึ่งออก
จ้ะ
ยังไม่ทันจะแก่เลย ใบอ่อนชุดที่สองก็แทงออกมาแล้ว
ชุดที่สองแทงออกมาแล้ว
แสดงว่าเรื่องระยะเวลาเนี่ยก็คือเร็ว
ใช่ค่ะ
เนี่ย
เนี่ยใบเต็มใบโตมากเลยเนี่ยออกมาอีกแล้วเห็นไหมคะเนี่ย
ค่ะ
เขาจะทะลุออกมาอีกแล้วพอถึงตรงนี้ค่ะ
นี่พร้อมเลยนะคะ
พร้อม
นี่ปีนี้ตั้งใจจะเริ่มไว้หรือยังคะ
ตั้งใจแล้วค่ะ <laughs> ตั้งใจแล้วเจอเจอมือโปรแล้ว
<laughs> อ่า
<laughs> ตั้งใจแล้ว
จริงๆก็คือมั่นใจในยูนิไลท์นะคะเพราะว่า
ใช่ค่ะใช่ใช่
สี่ปีต้นสมบูรณ์ขนาดนี้ปีนี้ไว้ลูกแน่นอนนะคะ
ใช่ค่ะใช่ ดินมันร่วนหมดเลยนะ ดินมันจะนิ่ม
ดินดีขึ้นด้วยอะคะ
ใช่ใช่ดินมันนิ่มร่วนหมดเลยอ่ะส่วน
อันนี้คืออีกหนึ่งจุดที่เราประทับใจใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่
ค่ะ
นี่ค่ะ มันจะมีรากขึ้นมาเนี่ยแดงๆฝอยเต็มไปหมดเลยอะค่ะไม่ว่าจะ
อืม
ตรงไหนนะส่วนไหนนี่
นี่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 ที่เราเห็น
มีรากมาทั้งนั้นเลยใช่ค่ะใช่ ตอนแรกก็ใส่นะปุ๋ยอะไรครูก็ใส่ถี่กว่านี้อีกนะ
ค่ะ
แต่สภาพมันไม่ได้เป็นแบบนี้มันไม่ได้เป็นแบบนี้เลยขนาดใส่ปุ๋ยเขาเรียกนะปุ๋ยชีวภาพอะ
อืม อ่า
ไม่ได้เจอสภาพอย่างนี้
อืมเห็นแบบนี้เนี่ยเรารู้สึกยังไงบ้างกับสวนทุเรียนของเรา
เรารู้สึกว่าต่อไปเรา ต่อไปเราคงแบบไม่ต้องลองผิดลองถูกคือเรามั่นใจแล้วอะต่อไปก็คือเราตั้งหน้าตั้งตาที่จะรับผลผลิตอย่างเดียว
อ่า ค่ะ อืมมั่นใจแล้วกับยูนิไลท์
ใช่แล้วก็ไม่เก็บไว้เป็นความลับด้วยนะ
ค่ะ
ครูจะแบบบอกญาติพี่น้องหมดเลยบอกให้มาดูนะว่าของครูเปลี่ยนยังไงบางคนเขาเห็นเขาก็เข้ามาเองการทำทุเรียนมันคือการลงทุน
ค่ะ
ถ้าเกิดเราลงทุนไปแล้วมันไม่คุ้มทุนที่เราลงไปหรือมันออกมาเราไม่ประทับใจเราจะรู้สึกว่าเราเราเหนื่อยอะ เพราะฉะนั้นถ้าครูสามารถทำให้ทุกคนที่ลงทุนไปได้แล้วเห็นอย่างเงี้ยมันหายเหนื่อยเหมือนที่ครูหายเหนื่อยเนี่ยค่ะเรามีความสุข
อืม อืม อ่าเราก็อยากให้คนอื่นมีความสุขด้วย
มีความสุขด้วยแล้วก็สำเร็จไปพร้อมๆกับกับเราโดยที่ไม่ต้องไป
ค่ะ
ลองผิดลองถูกแล้ว
ใช่